สิบ ความเคยชิน สิบ ความเคยชินที่ทำให้คุณติดโควิด สิบเก้า นี่คือ สิบ พฤติกรรมที่หลายคนเคยชินก็เลยทำให้ไม่ค่อยจะป้องกันตัวเองในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเอง ทำให้เกิดการแพร่เชื้อโควิด อย่าง คาดไม่ถึงและก็แบบง่ายๆเลย มีบทเรียนหลายอย่างที่เกิดขึ้น มาดูสิพฤติกรรมความเคยชินที่ทำให้คุณมีโอกาสเสี่ยงติดโควิด สิบเก้า เริ่มจาก การขยี้ตาแคะจมูก ซึ่งหลายคนก็จะเคยชิน มีอาการคันก็เอา เริ่มจับเริ่ม ขยี้เริ่มแคะจมูกกันแล้ว เนี่ยก็เป็นพฤติกรรมไม่ง่ายที่ ความเคยชินที่เสี่ยง ติดเชื้อโควิดได้ง่ายๆเช่นกัน พฤติกรรมที่สอง เมื่อถึงบ้านแล้วเนี่ยคุณก็ทิ้งตัวลงนอนไม่อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที แล้วเชื้อโควิดที่อาจจะติดปลิวติดกับพวกเสื้อผ้าของคุณ ก็มีโอกาสที่จะ แพร่ ไปยังคนที่อยู่ในบ้านคุณได้เช่นกัน พฤติกรรมที่สามคือการหยิบจับสารพัดสิ่งของแต่ไม่ยอมล้างมือเลย เชื้อโควิดที่ติดมากับมือ ก็อาจจะติด สารพัดสิ่งของแล้วก็ทำให้คนในบ้านที่มาสัมผัสสิ่งของนั้น ติดโควิดได้เช่นกัน ความเคยชินอันที่สี่ก็คือการไม่เว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร ก็คนในบ้านคิดว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอกไว้ใจ แต่ เชื้อโควิดมันไม่ได้บอกว่าอืม มันจะ ไว้ใจหรือว่าไม่มันเลือกที่จะ ติดหรือไม่ติดใครเพราะโควิดนั้นมันสามารถติดได้ทุกคน พฤติกรรมความเคยชินที่ห้าก็คือการไม่ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ไม่พกเจลล้างมือ อย่างที่หกก็คือการใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นมีการสัมผัสกัน จากผ่านของใช้ก็มีโอกาสติดโควิดที่มากขึ้น พฤติกรรมที่เจ็ด กินอาหารที่ปรุงไว้นานแล้วหรืออาหารดิบ พฤติกรรมที่แปดก็คือการกอดหอมจับมือกับคนรักหรือคนในรอบคนในครอบครัวนี่ก็เป็นการสัมผัสโดยตรงแล้วก็มีโอกาสที่จะ ติดโควิดได้ง่ายๆเช่นกัน พฤติกรรมที่เก้านี่สำคัญเช่นกันถ้าคุณมีอาการป่วยแล้วไม่กักตัวเองอยู่กับบ้าน เนี่ย จะเป็นคนที่แพร่เชื้อโควิดได้ อย่างน่ากลัวจริงๆพฤติกรรมที่สิบ พฤติกรรมความเคยชินอย่างที่สิบซึ่งทำให้เกิดคลัสเตอร์การแพร่ การแพร่การพบผู้ติดเชื้อมากมายจากพฤติกรรมเหล่านี้ก็คือพฤติกรรมการปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนฝูงด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจคิดว่าคงไม่เป็นไรหรอก แต่ใครจะรู้ว่า ใครบางคนที่อาจจะ ได้รับเชื้อโควิดมาแล้วก็ แพร่เชื้อให้กับ คนที่มาร่วม ปาร์ตี้สังสรรค์กัน ซึ่งก็จะเห็นหลายกรณีครับที่เพื่อนฝูง ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยติดโควิด แบบไม่รู้ตัว และทั้งหมดนี้ก็คือสิบพฤติกรรมความเคยชิน ซึ่ง ทุกท่านฟังแล้วควรจะต้องพยายามระมัดระวังป้องกันตัวเองให้ดีที่สุด ทบทวนอีกครั้งก็คือมีขยี้ตาแคะจมูก สอง ถึงบ้านแล้วทิ้งตัวลงนอนไม่อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที สาม หยิบจับสารพัดแต่ไม่ล้างมือ สี่ ไม่เว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร ห้า ไม่ใส่หน้ากากอนามัย ไม่พกเจลล้างมือ หก ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เจ็ด กินอาหารที่ปรุงไว้นานแล้วอาหารดิบ แปด กอดหอมจับมือคนรักครอบครัว เก้า ป่วยแล้วไม่กักตัวเองอยู่ที่บ้าน และข้อสุดท้าย สิบ ปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนฝูง ขอบคุณที่มาจากกระทรวงสาธารณสุข